กราบสบายดีสวีดายหมดสุขุสุคนพี่น้องนำบ่ว่าอยู่ไสก็แล้วแต่สบายดีและก็สวัสดีเด้อ <coughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะวันนี้มีแนวมาเว้ามาเล่าอีกแล้วก็คือ ประเทศลาวเจริญแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือเจริญจังได บ่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงหรือบางคนอาจจะแบบความเร็วปานกลางอิหยังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็แล้วก็มีรถอิหยัง BRT หรือรถเมล์สายไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะก็คือประเทศลาวพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะตึกสูงๆก็เริ่มมีให้เห็นหลาย นับมือนับวันหลายขึ้นเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นตึกราชวงศ์พลาซ่าก็คือสูงที่สุดในประเทศลาวในตอนนี้เนาะก็คือเริ่มเปิดให้บริการแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือประเทศลาวกำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนาะ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบ่ว่าจะเป็นเซเว่นก็มีเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็น <laughs> บิ๊กซีก็มีแล้วเนาะ คือประเทศลาวเราก็เริ่มที่จะพัฒนาคือกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นหลายสิ่งหลายอย่างที่บ่เคยมีบ่เคยได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีคือกันเนาะ สิ่งที่ยังบ่เปลี่ยนแปลงหลายก็คือถนนหนทางเนาะพี่น้องเนาะยังบ่เปลี่ยนแปลงอันนี้ต้องเว้าตรงไปตรงมาเนาะก็คือถนนยังเป็นบางบ้านบางเมืองยังเป็นทางทางแดงอยู่เนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นประเทศไทยนี่ <coughs> ส่วนหลายนะพี่น้องเราจะเห็นแต่ทางดำเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นชนบทหรือในเมืองเนาะก็คือจะเห็นทางดำหมดแล้วนะพี่น้องเนาะบาง บาง หนทางถนนหนทางเป็นหลุมเป็นบ่อน้อยหนึ่งนะพี่น้อง น้อยหนึ่งเขาก็สิทุบแล้วก็เฮ็ดใหม่นะพี่น้องอย่างเช่นบ่อนข้อยไปในทางก็ถามว่ามันเพเพแฮงบ่มันก็บ่ได้เพเพแฮงนะพี่น้องแต่ว่ามันเดินทางบ่สะดวกมันมีหลุมเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเนาะเขาก็ ทุบเฮ็ดใหม่เลยนะพี่น้องเนาะก็คืออยู่ประเทศไทยแต่ว่า อยู่ประเทศลาวเรานะพี่น้องเนาะก็คือ หลุมถ้าเป็นถนนทางดำก็จะค่อนข้างจะมีหลุมมีบ่อนะพี่น้องเนาะ อาจจะ สิบเมตรหรือยี่สิบเมตรนี่ก็จะเห็นคุ้มแล้วนะพี่น้องแต่อยู่ประเทศไทยนี่ เขาจะเฮ็ดใหม่เลยถ้ามันเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนั้นพี่น้องเนาะก็คือ โอเคแล้วนะพี่น้องเนาะก็คือมันเทียบกันบ่ได้นะพี่น้องเนาะเพราะว่าประเทศไทยเขาเจ้ามีเงินหลายนะพี่น้องเนาะเงินเกี่ยวกับงบประมาณอิหยังการ การก่อสร้างอิหยังระบบของเขาเจ้ามันดีเนาะ เขาจะ <laughs> ระบบของประเทศไทยดีกว่าอยู่ประเทศลาวนะพี่น้องเนาะเป็นหยังจึงว่าดีกว่าอย่างเช่นถนนหนทางนะพี่น้องเนาะเมื่อก่อนอยู่บางค่อยอยู่ในนาโรงงานข่อยเนาะก็คือ เป็นถนนทางยางมะตอยธรรมดานะพี่น้องแล้วก็ มันก็สิเพบ่อยนะพี่น้องเนาะแต่ว่ามาปัจจุบันนะพี่น้องเนาะก็คือเขาปูคอนกรีตเลยนะโอ้ เขาปูคอนกรีตเลยนะพี่น้องเนาะก็คือ ถนนหนทางบ่ว่าจะคนเที่ยวบ่อยหรือบ่เที่ยวบ่อยนะพี่น้องเนาะก็คือข้อดีของประเทศไทยก็คือ เขาจะติดไฟอันนั้นเลยเนาะพี่น้องติดไฟส่องสว่างตามทางเลยเนาะก็คืออยู่ประเทศลาวเรานี่ค่อนข้างจะยากนะพี่น้องค่อนข้างจะยากที่แบบว่า มีไฟแบบว่าส่องสว่างตามหนทางนะบ่ว่าจะเป็นก็คือคอยอยู่ทางเลขเก้าว่าง่ายๆซะก็ยังบ่ค่อยเห็นนะพี่น้องยังบ่เห็นว่าง่ายๆซะยังบ่เห็นแบบว่าไฟส่องสว่างตามทางอะนะจะเห็นก็ไฟจากบ้านเรือนประชาชนอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องเนาะบ้านเรือนประชาชนแบบว่า ตามหน้าบ้านของเขาเจ้าเขาจะเปิดแล้วมันก็ส่องสว่างบางบางทีก็ใส่เฉพาะรถนะพี่น้องเนาะใส่เฉพาะรถหยังใส่เฉพาะตารถนั่นแหละพี่น้องเนาะตารถบางคนก็ไปส่วนหลายก็จะใส่ตารถนะพี่น้องบางคนก็ไต่ตาสูง บางคนก็ไต่ตาต่ำเนาะโอ้โหตะพึดตะพึด ก็คือส่วนหลายจะเห็นแบบนี้นะพี่น้องเนาะอยู่ประเทศลาวเรา อันนี้ต้องเว้าตรงไปตรงมานะพี่น้องนะถามว่าประเทศลาวพัฒนาจังไดเจริญจังไดก็คือ มีเส้นทางรถไฟนะพี่น้องเนาะมีเส้นทางรถไฟก็อาจจะรองรับนักท่องเที่ยวนะพี่น้องเนาะแต่บางคนเขาก็บอกว่าโอ้ยถ้ากู้เงินเฮ็ดทางรถไฟกู้เงินไปหยังไปเฮ็ดหนทางถนนหนทางบ้านเฮาคือสิดีอิหยังประมาณนี้เนาะบางคนก็เลยบางคนก็บอกว่า มันก็ดีแล้วประเทศคือบางคือบางคนเนาะพี่น้องเนาะบางคนเขาก็บอกว่าโอ้ประเทศเฮาพัฒนาแล้วเด้มีรถไฟฟ้าแล้วก็มีทั้งรถไฟเร็วสูงอิหยังความเร็วสูงอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบางคนก็เอามาอวดเนาะบางคน แต่ว่าบางประเทศก็ยังบ่มีเด้อิหยังประมาณนี้เนาะแต่ว่าประเทศเฮามีแล้วเนาะอิหยังประมาณนี้เนาะก็คือว่าง่ายๆคืออวดนั่นแหละพี่น้องอิหยังอีกก็ปั๊มน้ำมอกปั๊มน้ำมันอิหยังก็มีคล้ายๆประเทศไทยมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือโอเคละมันอาจจะบ่แม่นของลาวโดยเฉพาะโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องเนาะมันก็จะบ่แม่นของลาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราก็ยังได้สุมใส่ในที่สิ่งที่มันมีคุณภาพนะพี่น้องอย่างเช่นในเซเว่นประเทศไทยเนาะเราจะซื้อของอิหยังก็ได้ที่แบบว่าโซราคามันถูกต้องตามระเบียบนะพี่น้องเนาะก็คือถ้าอยู่ประเทศไทยเราก็รู้ว่าเราเข้าเซเว่นมันราคาเท่านั้นเท่านี้นะพี่น้องเนาะโอเคเราสะดวกอยู่ไสเราก็ซื้ออยู่หั่นนะพี่น้องสมมุติเราถ้าเราไปแล้วเซเว่นมันแพงเราก็ไปซื้ออยู่บ่อนอื่นเนาะถ้าเราเบิ่งแล้วโอ้เซเว่นมันสะดวกสบายเนาะสินค้ามีคุณภาพหรือว่าหยัง อิหยังต่างๆเนาะพี่น้องเนาะมันมีคุณภาพมันสะอาดอิหยังก็ว่ากันไปเนาะก็สามารถไปซื้อได้เนาะถ้าผู้ใดที่แบบว่า อย่างเช่นน้ำมันปตทเนาะถ้าผู้ทุกคนบ่อยากเติมน้ำมันปตทก็ยังมีปั๊มน้ำมันประเทศลาวของคนลาวเนาะพี่น้องเนาะแต่สำหรับข้อยแล้วข้อยคิดว่าน้ำมันจากประเทศไทยสะอาดเนาะพี่น้องเนาะถูกแบบว่าน่าจะถูกต้องตามกฎหมายหน่อยบ่กดบ่กินเปรียบเนาะบางบางอันนั้นเนาะพี่น้องบางปั๊มในอยู่ประเทศลาวเนี่ยโอ้โหเขาอยากเขาอยากโกงว่าง่ายๆซะเนาะพี่น้องนะอยากโกงบางห้านบางอย่างเนี่ยก็ต้องระวังเนาะพี่น้องบางคนเขาผสมน้ำเนาะเอาน้ำมันรถจักรน้ำมันรถไถเนี่ยผสมน้ำเนาะมันมีเนาะทุกคนเนาะมันมีเนาะอันนี้ต้องเตือนกันนำแล้วก็อาจจะว่าว่าเนาะถ้ามันไปเติมน้ำมันที่มันบ่มีคุณภาพเนาะเมื่อบางบางปั๊มเนี่ยเนาะบางปั๊มอยู่ประเทศลาวเนี่ยน้ำมันลงเนี่ยบอกว่าหมดน้ำมันขึ้นเขาก็เปิดมาขายอย่างประมาณนี้เนาะแต่ถ้าปั๊มปตทเขาก็ขายปกตินะพี่น้องหมดเขาก็บอกว่าหมดบ่หมดเขาก็ขายบ่ว่าจะขึ้นจะลงเขาก็ยังขายเนาะอันนี้ข้อดีของแบบว่าปั๊มที่ถือกฎหมายหรือปั๊มที่มีมาตรฐานอย่างเช่นปั๊มปตทประเทศไทยเนาะแต่ปั๊มประเทศลาวเราในบางปั๊มเด้อนี่นะพี่น้องเด้อบางปั๊มเนาะน้ำมันลงแบบว่าปิดเนาะพี่น้องน้ำมันขึ้นแบบว่าเปิดเอาไปขายแบบนี้หั้นนะหลายหลายหลายปั๊มอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้าปั๊มทางปตทยังอยู่ประเทศลาวเขาก็จะขายปกติว่าจะเป็นลงหรือขึ้นเขาก็ขายเนาะอันนี้เป็นข้อดีและก็คนลาวที่ให้การยอมรับนะพี่น้องเนาะในการบริการแบบนี้บ่กินเปรียบซึ่งกันและกันอหยังประมาณนี้เนาะวินวินเนาะพี่น้องเนาะโอเคเขาเฮ็ดธุรกิจเขาก็ต้องการกำไรเป็นเรื่องปกติเนาะพี่น้องเนาะได้กำไรแล้วเขาจะบริการลูกค้าให้ดีแนวใดเนาะพี่น้องอันนี้คือสิ่งสำคัญเนาะพี่น้องเนาะได้กำไรแล้วก็บริการลูกค้าให้ดีเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะก็คือคลิปนี้ก็สิเฮ็ดเว้าไปเรื่อยเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเนาะคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจังสิพ้อกันใหม่กราบขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปข้อยเด้อคลิปนี้สิจบเพียงเท่านี้เนาะคลิปหน้าจังสิพ้อกันใหม่บ๊ายบายขอบใจ